ในส่วนนี้นะคะเดี๋ยวต้องคนต่ออีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมนึ่งแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมนึ่งนะคะเราก็จะเตรียมเรียงลังถึงใส่ใน เรียงถ้วยตะไลนะคะใส่ในลังถึงนะคะให้มีช่องว่างนิดนึงค่ะนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนึ่งถ้วยให้ร้อนก่อนนะคะก่อนที่จะนำขนมไป
หยอดค่ะ
หยอดค่ะ เวลาที่เรียงลังถึงนะคะเราก็อย่าเรียง ชิดไอ้นี่มากนะคะ ชิดขอบมากเพราะว่าน้ำจะหยดใส่ ขนมทำให้หน้าขนมแฉะได้นะคะ เดี๋ยวคุณจะเอานี่ไป เตรียมไว้นะคะเตรียมนึ่งเอาไว้ ค่ะแล้วก็จะเปิดน้ำตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ค่ะ เวลาที่ทำนี่นะคะให้น้ำมากสักนิดนึงค่ะให้น้ำเดือดจัดๆนี่นะคะเสร็จแล้วก็นึ่งถ้วยนะคะเวลานึ่งถ้วยเนี่ยเราไม่ต้องปิดฝาเพราะว่าเดี๋ยวไอ้น้ำจะหยดลงไป ในถ้วยทำให้ขนมแฉะได้นะคะเราจะนึ่งถ้วยให้ร้อนสักแป๊บหนึ่งค่ะแล้วเราก็จะนำขนมมาตักหยอดนะคะถ้าเราไม่นึ่งเวลาที่เราหยอดขนมไปเนี่ยบางทีขนมก็จะไปนอนที่ก้นนะคะ
ค่ะอันนี้เราต้องตวงก่อนใช่ไหมคะก่อนจะใส่ผงฟู
ค่ะเดี๋ยวเราจะใช้สูตรที่เราหมักเอาไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะจะมีส่วนที่เราหมักเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นสูตรเดียวกันแต่ว่าอันนี้ผ่านการหมักมาแป๊บหนึ่งนะคะก่อนออกรายการเราเตรียมเอาไว้นะคะเราก็จะตวงก่อนให้ได้1ถ้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเติมตรงนี้นิดนึงก็ได้เพราะเมื่อกี้เรานำไปนึ่งออกอากาศสักหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็ตวงผงฟูเลยค่ะ แป้งนะคะเราทำในปริมาณ ได้เท่าไหร่นะคะเรามาตวงแป้ง1ถ้วยนะคะเราจะใช้ผงฟูประมาณ1ช้อนชา1 เศษ 1 ส่วน 4ช้อนชาค่ะ
ใช้นิดเดียวนะคะผงฟู
ค่ะเศษ1 ส่วน 4แล้วก็อีก1ช้อนชานะคะ อีก1ช้อนชา ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ พอได้แล้วนะคะเราก็จะคนผงฟูกับแป้งนี่นะคะให้เข้ากัน ต้องใช้เวลาคนนานนิดนึงนะคะเพราะผงฟูเนี่ยจะละลายยากค่ะในแป้งสูตรที่เราหมักเอาไว้นะคะจะมีความข้นต้องคนจนผงฟูละลายดีนะคะ
เดี๋ยวเราเทมาใส่ถ้วยใหญ่คนดีไหมคะจะได้ถนัด
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราใส่สีเดี๋ยวเราแบ่งใส่สี
ค่ะ
ถ้วยเล็กคนได้ทั่วดีนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้พื้นที่กว้างมาก นี่ค่ะถ้าเราคนนะคะเราสังเกตดูว่าแป้งเนี่ยจะขึ้นฟูนิดนึง ช่วงนี้นะคะเราจะไม่ใส่ผงฟูทิ้งเอาไว้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
พอเราใส่ผงฟูแล้วเนี่ยนะคะเราก็ควรจะรีบนำไปหยอดนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะสังเกตดูนะคะถ้าผงฟูยังจับเป็นก้อนอยู่แสดงว่ายังคนไม่ละลายทั่วดีนะคะ ขนมถ้วยฟูก็จะนิยมใส่สีอ่อนๆนะคะเราจะไม่ใส่สีที่มันเข้มมากนักนะคะ
ค่ะ คือสีนี้ตามชอบนะคะ
ค่ะ
สีฟ้าสีชมพูนะคะแต่จะไม่ใช้สีแดงนะคะ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีที่เขาใช้กันอยู่ก็จะประมาณสัก3สีนะคะคือสีเขียวใช่ไหมคะแล้วก็จะมีสีชมพูแล้วก็เป็นสีขาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ชมพู ค่ะ
สีธรรมชาติของขนมเลย เดี๋ยวนะคะขอเขี่ยตรงนี้นิดนึงผงฟูจะติดที่ช้อน เนี่ยเวลาที่ใส่ผงฟูไปแล้วนะคะแป้งจะมีฟองนิดๆนะคะแล้วก็จะข้นขึ้น ค่ะเราใช้ช้อนเขี่ยๆหน่อย เพื่อให้ผงฟูละลายเข้ากันดี ช่วงนี้ต้องคอยคนให้แป้งกับผงฟูเนี่ยละลายเข้ากันดีนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเราลอง ตรวจดูก็ได้นะคะว่าหยิบ ตักแป้งขึ้นมา
ลักษณะจะเหมือน ลักษณะจะคล้ายๆนมข้นนะคะ
ค่ะจะข้นๆค่ะ ตักแป้งขึ้นมาแล้วก็ดูนะคะเนื้อแป้งไม่มีส่วนของผงฟูที่เป็นก้อนๆแล้วนะคะก็แสดงว่า
ใช้ได้
เข้ากันดีแล้วนะคะแป้งกับผงฟูดูในส่วนผสมนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ถ้วยแบ่งใส่สี อันนี้จะหยอดสีอะไรดีคะ
สีชมพูก็ได้ค่ะ
สีชมพูค่ะหยดใส่สีนิดนึงนะคะ
ประมาณ 1-2 หยดนะคะเราก็ดูปริมาณของแป้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ สักหยดหนึ่งก็ได้ค่ะ
คือใส่น้อยไว้ก่อนนะคะแล้วก็ถ้า
เพราะว่าสีชมพูนี่จะเข้มมากนะคะส่วนสีเขียวเนี่ยจะอ่อนกว่า
ใช่ค่ะ อ่อน พอหยดเดียวนี้ก็ออกสีแล้วนะคะ
ค่ะ ที่อยู่ในถ้วยเดี๋ยวเราจะหยอดเป็นสีขาวเลยนะคะจะได้ใช้ถ้วย
ค่ะ
และตามด้วยสีเขียว
นะคะแค่สีชมพูอ่อนๆนะคะไม่ต้องเข้มมากค่ะ
ค่ะ สีเขียวนี่จะอ่อนกว่าสีชมพูเวลาที่หยดสีนะคะเราก็จะต้อง ใช้ปริมาณที่มากนิดหนึ่ง ค่ะและคนให้สีกับแป้งนะคะเข้ากันดีนะคะ แค่นี้ค่ะจะมีลักษณะข้นๆนะคะ แป้งจะไม่เหลวมาก
ตักแล้วเทเป็นสายได้นะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะหยอดสีขาวก่อน ค่ะนะคะพอถ้วยร้อนแล้วนะคะเราก็ นำมาหยอดนะคะใน ใช้เทเลยก็ได้ค่ะเอาถ้วยเทถนัดไหมคะ
ไม่ค่อยถนัดค่ะ <laughs> ถนัดใช้ช้อนมากกว่า
นะคะเพราะว่าปากถ้วยแหละเราก็เทได้ง่ายๆนะคะถ้าช่วงนี้ร้อนนะคะท่านผู้ชมอาจจะหรี่ไฟนิดนึงนะคะจะได้ไม่โดนมือนะคะ
เราจะหยอดแค่3 เศษ 4 เศษ 3 ส่วน 4 ถ้วยนะคะไม่เต็มนะคะ
จะ3 ส่วน 4 ถ้วยนะคะไม่ต้องหยอดเต็มมากค่ะ
เพราะว่าเวลาฟูขึ้นมานี่จะล้น แต่ถ้าหยอดน้อยไปก็อาจจะไม่ฟูสวยนะคะต้องกะประมาณ3 ส่วน 4นะคะ สีขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะก็จะมีสีเขียว ค่ะเวลาหยอดนะคะเราก็หรี่ไฟสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะ
ไม่งั้นไอ้น้ำจะขึ้นมาโดนมือนะคะ
ค่ะ โดนมือเราเราก็จะร้อนนะคะ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมทำมากๆอาจจะใช้ ถ้วยนะคะที่ปากแหลมนะคะหยอดก็สะดวกดีนะคะ ค่ะแล้วก็เช็ดฝาลังถึงให้แห้งนะคะ แล้วค่อยปิดค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะ เปิดให้น้ำเดือดอีกทีหนึ่งนะคะพอน้ำไอน้ำเดือดดีมากแล้วนี่นะคะเราก็หรี่ไฟนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะให้ไอ้น้ำขึ้นมาแล้วก็หรี่ไฟนิดหนึ่ง คือถ้านึ่งไฟแรงเกินไปหน้าขนมก็จะแห้งนะคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนความร้อนมันจะไปอยู่ตรงขนมนะคะ
และที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเปิดฝานะคะเปิดปุ๊บต้องรีบหงายนะคะไม่ให้น้ำหยดลงไปบนหน้าขนมนะคะ
ค่ะ ถ้าอยู่ที่แผนกของเราที่เราทำนะคะเตาจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลานึ่งนะคะถ้าเราเปิดไฟแรงๆมากนะคะ ขนมที่อยู่ริมๆด้านข้างเนี่ยค่ะจะมีผิวข้างหน้าแห้งๆแข็งๆนะคะ
ค่ะ ใช่
เราก็จะต้องลดไฟลงนิดนึง
ใช้เวลานึ่งประมาณ 10-15 นาทีนะคะ
ค่ะต้องนึ่งประมาณสัก15 นาทีนะคะให้แป้งสุกเพราะว่าจะสุกยากนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็มาผสมส่วนนี้ต่อก็ได้นะคะที่ยังเหลืออยู่เนี่ยค่ะเราก็จะใส่ ผงฟูลงไปนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมจะได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะแป้งที่เราหมักแล้วเนี่ยค่ะท่านผู้ชมก็จะตวงมาแล้วก็จะตวงได้ประมาณสัก 2-3 ถ้วยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนหนึ่งนะคะคือแป้ง1ถ้วยเนี่ยทำได้ประมาณสัก2ถ้วยเกือบ3ถ้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้านับจำนวนชิ้นนี้ได้เยอะมากเลยนะคะ
อย่างอันนี้นะคะถ้าแป้งเราจะเหลืออยู่ประมาณสักครึ่งถ้วยนี่นะคะ เราก็อาจจะ
ต้องลด
เติมผงฟูเนี่ยลดลงนะคะ
ผงฟูค่ะ
ในส่วนที่นำมาเสนอเป็นส่วนน้อยๆนี่เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ลองหัดทำก่อนนะคะว่าทำแล้วนะคะรสชาติถูกใจหรือเปล่านะคะเราก็จะทำสูตรเล็กๆให้
เหลือถึงครึ่งถ้วยไหมคะ
แป้งสูตรหนึ่งก็จะได้ประมาณสัก2ถ้วยนะคะหรือว่าเกือบ2ถ้วยนะคะอาจจะถ้วยครึ่งกับ2ถ้วยอันนี้นะคะที่เราใช้ไปแล้วนี่เหลือครึ่งถ้วยนะคะเราก็จะใส่ผงฟูประมาณ3/4ช้อนชา
ค่ะ 3 ส่วน 4นี่คือครึ่งช้อนกับเศษ 1 ส่วน 4นะคะ
ครึ่งถ้วย ครึ่งช้อนค่ะค่ะ เราใส่ผงฟูเศษ3/4ช้อนชา ก็เป็นครึ่งช้อนกับเศษ1/4ค่ะแล้วก็คนนะคะ เดี๋ยวพอนึ่งชุดแรกเสร็จเราก็จะนึ่งชุดนี้ต่อ
ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากนะคะวันนี้แต่ว่าจะมาเสียเวลาช่วงที่นึ่งขนมนะคะ
ค่ะ ขนมถ้วยฟูเนี่ยบางครั้งทำมาก็จะไม่แตกนะคะอาจจะ ฟูขึ้นแต่ว่าหน้าขนมอาจจะไม่ค่อยแตกหรือบางครั้งก็อาจจะแตกมากเกินมันก็อยู่ที่การนึ่งด้วยนะคะว่าเราใช้ไฟเป็นยังไงนะคะบางทีนึ่งไฟแรงไฟอ่อนนะคะ ขนาดของเตาก็จะมีผลด้วยค่ะบางทีเตาที่ใหญ่เกินไปนะคะหรือว่าเล็กเกินไป ความร้อนไม่พอก็จะไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าการทำขนมนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความชำนาญนะคะเราต้องทำบ่อยๆสักนิดนึงค่ะเรามีประสบการณ์แล้วนะคะเราก็ดูว่าข้อไหนนะคะที่เป็นข้อควรระวังข้อดีข้อเสียหรือว่า
ค่ะ
ข้อที่ควรระวังในการทำนะคะ เดี๋ยวเราก็พักเอาไว้นะคะแล้วก็เตรียมนึ่งต่อเดี๋ยวเราจะมีขนมที่นึ่งเสร็จสุกแล้วนะคะ ที่อยู่ทางด้านนี้นะคะให้ท่านผู้ชมดู ก็จะคล้ายๆกับส่วนที่เราได้โชว์ไว้นะคะซึ่งก็จะมีนี่อาจจะมีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ
ค่ะ
ลองดูกันละกัน นะคะมีทั้งสวยแล้วก็ไม่สวยนะคะ แตกมากแตกน้อยนะคะแต่เนื้อขนมเนี่ยก็จะนิ่มนะคะแล้วก็จะมีความเหนียวนิดหน่อยอันนี้จะเป็นสูตรที่เราใช้แป้งข้าวหมากนะคะซึ่งคนชอบมากกว่าสูตรที่ใช้ไข่ขาว
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวรอหยอดนะคะรอแป๊บหนึ่ง เวลาที่เราใส่ผงฟูไปนะคะแป้งจะข้นขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่เราจะแกะขนมออกจากถ้วยตะไลนี่ก็ต้องรอให้ขนมเนี่ยเย็น
เย็นสนิทนะคะ
ค่ะ เห็นไหมคะวันนี้นะคะเป็นขนมที่ ทำง่ายๆแต่ว่าบางครั้งอาจจะทำแล้ว อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรก็คืออาจจะไม่แตกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าอาจจะแตกไม่สวยนะคะแต่ว่ารสชาติเนี่ยใช้ได้นะคะรสชาติเนี่ยจะดีนะคะ
เราก็ต้องทดลองใหม่นะคะถ้า
ค่ะเราก็ต้องทำหลายๆครั้งนะคะอย่าง
ค่ะ
ของเราเองเนี่ยเราก็ต้องทดลองหลายครั้งนะคะกว่าจะได้สัดส่วนที่ดีนะคะซึ่งบางครั้งในสูตรเดียวกันเนี่ยก็จะแตกดีนะบางครั้งก็จะแตกไม่ดี
ใช่ค่ะ
นะคะบางครั้งก็จะแตกย้อยออกมาเลยนะคะ บางครั้งก็จะแตกแค่นิดเดียวนะคะ ก็จะมีกลิ่นของแป้งเนาะเดี๋ยวเรามาลองทวนส่วนผสมดูอีกครั้งก็ได้นะคะระหว่างที่เรารอนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราวันนี้เราทำขนมถ้วยฟูเนี่ยนะคะเราทำทั้งหมด2 สูตรนะคะสูตรแรกนี่นะคะก็กับสูตรที่2เนี่ยจะมีส่วนผสมเนี่ยคล้ายกันนะคะในสูตรแรกนี่ก็จะใช้แป้งข้าวเจ้าประมาณสัก1เศษ1ส่วน2ถ้วยนะคะ
สองสูตรค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าเราชั่งนะคะก็จะได้น้ำหนักแป้งประมาณ150 กรัมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนของ ยีสต์นะคะเศษ1ส่วน4